วันนี้ผมมาที่บ้านโป่งราชบุรีนะครับมาที่ร้านหัวกรวยจะมาตัดทรงผมใหม่แต่เดี๋ยวจะแกล้งช่างเฟิร์สหัวกรวยมีรอเรือด้วยนะหัวกรวย ตัดได้หลายทรงครับดูว่าเขาจะตัดได้ไหมดูกันเลยนะครับสนุกแน่งานนี้ เจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ยเจ้าของร้าน
สวัสดีครับผมอันนี้ช่อง
สมปองไงสมปองไงอยากได้แบบ ทรงแบบนี้แต่เวลาเซ็ตที่เป็นแบบนี้นะ ด้านข้างเป็นอย่างนี้แต่เวลาลงให้เป็นอย่างนี้สุดท้ายนี่ให้เอาทรงนี้ ได้ไหมตัดได้ไหมแล้วสุดท้ายเอาทรงนี้ ได้นะ
ได้ พี่นัทครับ นี่เร็วทิศเนี่ยเขาทะลึ่งจะเอาทรงนี้นี่
ใส่ผ่า
ใส่ผ่า แล้วเส้นด้านบนอ่ะเป็นนี่
เป็นท่าผ่า
แต่ด้านข้างจะตัดเป็น
บัตรฟีด
เป็นเฟสใช่แต่พอเวลาปล่อยธรรมดาจะให้เป็นนี่
เป็นข้อ
เราจะจัดการผมเขายังไงดี
เขาเมาอย่างหรือเปล่าเขารู้หรือเปล่าว่าการตัดผมมันไปผสมปนเปจังสันบ่ได้คุยกันจังไดนี่
ตกลงไปแล้ว
อ้าว
ง่ายๆด้วยนี่
มันก็ได้อยู่บัตรเฟดอะแต่ว่าสิ ตัดไส้ผ่า ย้ำเซตให้เป็นห้าผ่าทั้งข้างนี่เป็นบัตรเฟด ย้ำปล่อยให้เป็นคอ
ถูกต้อง
มันบ่ได้แต่หาดผาดแล้ว
บอก ง่ายนิดเดียว ตัดยังไงก็ได้จริงมันหนึ่งบนหนึ่ง
มันบ่ได้ดอกเฟิร์สมาคุยใหม่เลย
หัวน่ะ
ใจคำดาวใจลุ่ม
แน่นะ
กลับบ้านไปตัดเองไป
ยอก
โอ้ช่วยได้ นี่ยังไม่เสร็จตอนเนี้ย ลูกค้าเขาใหม่นี้แหละพี่ ผมเจอมาเยอะมันไม่ได้อะสึกทางเรื่องจะเอา บ้าเปล่า
เกินไปแล้วคนเราเนาะ
ใช่คนเรามันเป็นอย่างนี้
ต้องเห็นอกเห็นใจกันนะ
ใช่คน อกแคบคนมันจะเอาอ่ะ มันเอา อ่ะโอ้โหก็เราไปเสี่ยงอะไรมันได้อ่ะก็ต้องตัดให้มันอ่ะแต่ว่าธรรมดาผมชิน
คนเราก็เป็นอย่างนี้
หัวใจบริการ
คนเราก็เป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ผมชินแล้ว
แต่ไม่ใช่พี่ใช่ไหม
ไม่ใช่สิผมเล่าให้พี่ฟังว่าคนมันจะเอาอะ
สบายใจสบายใจ
สั้นๆอยู่จะเอาให้ยาวมันบ้าเปล่า มีใครทะลึ่งที่ไหนเขาทำกันแบบนั้น
ใครจะไปทำได้
ไม่มีหรอก
อย่าให้เจอแล้วคนอย่างนี้นะ
ผมเจอเยอะ ตอนนี้ก็น่าจะ เจออยู่เปล่าไม่รู้นะแต่ไม่รู้ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่
โอ้สบายใจ
สบายใจได้เลย นี่เขาท่าคนอย่างนี้
พี่จะแก้ด้วยวิธีไหน
อะไรอะไรช่าง
เลง
ไม่ต้องเรียนขนาดนั้น
ให้แค่จินตนาการว่าหัวคนมันต้องเล็งทุกมุม
อ๋อ
จริง
อืม อะไร
ๆเล็ง
เล็งไกลอะไรขนาดนั้น
ใจเย็นๆที่ ของนี้ของสวยของงามมันต้องใช้เวลา
ไกลไกล
มีเมล็ดพืชที่ไหนไหมปักลงดินแล้วขึ้นเลยอ่ะไม่มี
บัดยาซะด้วย ใกล้ไปใกล้ไปเล็งใกล้ไปแล้ว โอ้โหจะเข้าไปในหูแล้วเนี่ย
What a fox! นี่
Okay.
นิ่งเลยนะนิ่งเลยนะนิ่งเลยนะต้องนิ่งเลยนะ
โอ้โห ละเอียด
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีคุณต่อ
ทรงอะไรครับทิศ
สวัสดี เป็นไง
เข้าท่าเลยครับ
โอ้
มีลูกค้าเว้ยมัน เรื่องมาก
ทำไมอ่ะ
เจอไปเมื่อเช้านี่ดีนะโอ้โห รับมือรับไม้ทัน
ยังพอรับจบได้ใช่ปะล่ะ
ก็เลยบอกให้โทรบอกกิ้งบอกหมู่สองเมื่อกี้นี้บอกเอ้ยหมู่แปดมีปัญหาลูกค้าคนนี้ว่ะ เรื่องมากจะตัดสั้นให้ยาว มันบ้าเปล่า เนี่ยมึงยังเครียดเลยมึงเพิ่งมาเนี่ย
ผมปวดหัวแทนเลย บัดดีพี่ออกมาดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนนี้แหละที่กูบอก
ใช่เหรอ
ที่กูบอกว่ามีปัญหา
มึงเอาไม้ไป
คนนี้แหละที่กูบอกว่ามีปัญหา
แล้วพี่ได้เอากล้องมาเปล่า
หัวมาแต่มึงเชื่อไหมว่าเขาสั่งตัดเนี่ยอยากได้หน้าแบบนี้
แบบนี้เลย
แต่เสยอยากได้แบบนี้
แต่อยากได้เสื้อแบบนี้
แต่ค้างอยากได้แบบนี้
อยากได้ค้างแบบนี้
ข้างๆอยากได้แบบนี้แล้วนะแล้วด้านหน้านี่อยากจะเอาผมลงแบบนี้
อันนั้นคงลงแบบนี้ด้วย
มึงช่วยกูคิดดูดีว่ามันตรงอะไร
ว่ามึงเอาไปตะเลสไปเข้าตัดเอง อันนี้พี่มาถึงงานแล้ว
ฝากเพจหัวกรวยด้วยนะครับ ฝากช่องแล้วก็
ย่องตอด
ฝากช่องเอิร์ธย่องตอดแล้วก็ช่องตอบไม่ไหนเลยนะครับแล้วก็เพจหัวกรวยด้วยครับ
ใช่ ไม่มีแซบเสยด้วยพวก
แล้วก็ช่องแซบเสยด้วยครับฝากทุกช่อง
มีโอ้อวดด้วย
แล้วก็ช่องโอ้อวดดีครับ
ใช่ใช่ใช่
แม่งคือในบาร์เลยทีเนี้ยแต่เธอหาไม่เจอนะยังไม่เปิดช่อง
โอ้ ผม
มีชื่อ
มีแค่ชื่อไม่มีช่อง
เรียบร้อย
ไม่ดูสิ เฮ้ย เหมือนที่คุยกันไว้ไหมเนี่ย
เหมือนสิ
แล้วทำไม
ถ้าจะไม่เหมือนได้ยังไงกันนะ
อันนั้นมันยาวกว่านี้นะมันต้องยาวกว่านี้ ใช่ไหม
อ่ะ ก็รอที่รอเวลารู้จักคำว่าเวลาไหมล่ะเนี่ยก็รอแป๊บนึงเดี๋ยวก็ยาว
โอ้มันต้องสี่ทรงรวมเป็นทรงเดียวนะ
ก็เนี่ยข้างๆก็กระจายออกดิปั๊บเป็นไงข้างหน้าก็ครอบลงมานั่นเลยข้างบนก็เป็นสายพาดแต่สายพาดยังไม่มายังมาไม่ถึงยังมาไม่ถึงทีละคิ้วเห็นไหม
รอสักหน่อยใช่ไหม
ใช่ตัดสี่ทรงแต่ว่ามันจะมีคิวของมันเอง คิวของมันอีกอัน
แต่ ถ้าไม่ตามด้วยคุยผังร้านเนี่ยนะ
เออมันมาแน่มันมาแน่
มาเลยใช่ไหม
ใช่เฮ้ยเดี๋ยววันอื่นปิดวันไหนเขาจะมาปิดไว้นะ
โทรมาบอกได้เลยครับโทรมาบอกล่วงหน้าได้เลย
โทรมาบอกไว้ก่อนโทรมาบอกไว้ก่อนพอวันไหนจะมาปั๊บเดี๋ยวผมตัดให้รอบหน้าเนี่ยวันไหนจะมาโทรบอกก่อน
เอาจริงๆนะวันนี้ขอบคุณ ทั้งเฟิร์สมากเลยเฟิร์สหัวกรวยนะ โอ้โหจริงๆแล้วประทับใจ สวยงามเท่ไม่เหมือนใคร
ถ้าไม่ติดข้างหลังนิดนึงนะ
จะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายจบรายการก่อนเดี๋ยวค่อยมาแก้
ดูได้นะครับวันนี้มาตัดที่หัวกรวยนะบ้านโป่งราชบุรีครับ
ร้านตัดผมหัวกรวย ฝากร้านตัดผมมาด้วย
ร้านตัดผมหัวกรวยฮะตัดเท่หล่อมากเลยทีเดียว
ลาดลีนัมเบอร์วัน
ใส่ใจมากตัดแต่เช้ายันเย็นเลยทีเดียวโอ้โหตัดนานมาก
เอาอะไรแดกอะไรอย่างนั้นนะ ตัดแต่เช้าเย็น
ตัดดีตัดดีมานะหัวกรวยบ้านโป่งราชบุรี สุดยอด